มันไปแจ้งความผมว่ะ คือ ข้อหา โวกเวกส่งเสียงโวกเวก หน้าบ้านมัน และแม่งเป็นคนไทยเว้ย และแม่งเป็นคนที่ผมได้ข้อมูลมาพอดีเลยด้วยนะ มันชื่อไอ้ต้น ผมได้ข้อมูลแม่งมาพอดีเลย เดี๋ยวก่อนนะผมหาก่อนอยู่ไหนวะ นี่อยู่ไหนวะ แม่งแจ้งความผมมาผมบอกให้ฟังอย่างนี้แม่งแจ้งความผมว่าผมมาไป โวกเวกตะโกนหน้าบ้าน ทำให้เขามีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย หรืออะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยซอยตรงนั้นถนนเส้นนั้นแม่งก็เป็นถนนสาธารณะและกูก็เป็นคนไทย กูไปตะโกนพวกมึงบอกว่ากูโวกเวกโวยวายเสียงดังอึกกระทึกคึกโครม มึงส่งทนายไปแจ้งความ แต่ทีพม่าแม่งนั่งแดกเหล้าส่งเสียงโวยวายร้องเพลงร้องรำทำเพลง ขับรถมอเตอร์ไซค์แว้น สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยในซอยพวกมึงไม่เคยคิดจะช่วยพวกคนเหล่านั้นเลยหรือ ฮะ ใช่พี่มันเป็นนอมินีให้พม่าใช่ นะไอ้ต้น นี่มึงจะลบกับกูจริงใช่ปะล่ะ นี่ฝากถึงไอ้ต้นเลยนะ กูมีชื่อมึงอยู่เดี๋ยวกูหาเจอก่อนกูเก็บไว้ไหนไม่รู้ กูมีชื่อนามสกุลมึงด้วยนะเดี๋ยวกูจะไปที่อำเภอที่เขาให้นำไอ้บัตรประชาชนมึงมา กูบอกมึงไว้ตรงนี้เลยมึงแจ้งมาเลยมาเดี๋ยวกูไปมอบเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้กูจะไปมอบตัวที่สภ.เมืองสมุทรสาครเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปมอบตัว ที่สภ.เมืองสมุทรสาครตามที่มึงไปแจ้งความไว้ นะตำรวจไม่ต้องไปหา เดี๋ยวกูไปมอบตัวเลยแล้วเดี๋ยวกูจะไลฟ์ให้พวกพี่ๆดูด้วยเดี๋ยวผมจะไลฟ์พวกพี่ๆดูเลย นะ แล้วผมจะลื้อแม่งนี้ว่าไอ้คนที่รับมอบมาเนี่ยไอ้คนที่มันไอ้นี่มาเนี่ยบัตรประชาชนมันเลขอะไรและแม่งได้มาที่ไหนได้มาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่มึงซื้อมาหรือเปล่ามึงจ่ายเงินใต้โต๊ะมาหรือเปล่า เพราะกูเช็คมาแล้วเบื้องต้นเนี่ยพ่อกับแม่มึงเป็นคนพม่า และมึงได้บัตรตามมาตรา 23 พรบสัญชาติสูงได้ไงคนสัญชาติสูงได้ไง พรบสัญชาติได้ยังไงมึงได้มาได้ไง มึงซวยแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่ากูปล่อยผ่านมึงนะ แต่มึงเสือกมาเล่นกับกูเองไง มึงจะแจ้งความกูมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้มึงสวยๆเลยแล้วบ้านมึงกูก็รู้จักด้วย นะแล้วกูจะเอาหมายไปส่งมึงหน้าบ้านเนี่ยกูจะไปเรียกตำรวจไปจับว่ามึงได้บัตรประชาชนโดยไม่ชอบและไอ้บุคคลคนนี้นะวันนั้นนะที่ผมไปเจอมันที่อำเภอนะ แม่งกำลังไปจดรับรองไปจด มันไปเอาผู้หญิงพม่ามาและจะไปรับรองบุตรให้กับผู้หญิงพม่าคนนั้น และไอ้ผู้หญิงพม่าคนนั้นแม่งมีลูกมีผัวอยู่แล้วแล้วมึงจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นเขาได้ยังไง จนปลัดเขาอะซักถามมึงหนักขึ้นมึงเลยไม่มามึงเลยหนีไปไอ้ต้น ไม่จบ ไม่ตีไม่มีตีไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่มีปริญญาตรีไม่มีปริญญาอะไรทั้งนั้นน่ะ มันเอาพรบมาตรา23พรบสัญชาติสูงคนสัญชาติสูง ตามมาตรา23มึงเป็นคนพม่ามึงจะสัญชาติสูงได้ยังไง แค่พรบไอ้มึงไปขอตามมาตราสัญชาติสูงเนี่ยแม่งก็พลาดแล้ว ไอ้เหี้ยภาษาไทยมึงยังไม่คล่องเลย ใช่ครับพี่แม่งรับจ้าง เล่นแม่งอยู่แล้วผมเล่นอยู่แล้วถ้าตามระเบียบมึงเล่นตามกฎกูเล่นตามกฎ มึงเล่นนอกเกมกูก็เล่นนอกเกมกูเล่นได้ทุกเกมอ่ะแต่อยู่ที่ว่ามึงจะเลือกเกมไหนมาเล่นกับกูนั่นเองมึงอยากได้เกมไหนมึงเอาเกมนั้นมาเล่นกับกู บอกมึงให้ มึงอยากได้เกมดีๆมึงก็เป็นคนดีเข้ามาหากูแค่นั้นเอง มึงอยากเห็นสันดานด้านไหนของไอ้เต้อาชีวะมึงเอาสันดานด้านนั้นนะมึงเข้ามา มึงอยากเห็นกูเป็นคนดีกูก็เป็นคนดีกับมึงถ้ามึงเป็นคนดี ไอ้เหี้ยแต่นี่มึงส่งทนายไปฟ้องกูมึงคิดดีแล้วเหรอวะ จนไอ้ต้นอาชีพรับจ้างรู้ มีคนบอกว่าแม่งเป็นคนดี เด็กพม่าแม่งบอกเป็นคนดีแต่มึงแจ้งความกูเหรอมึงคิดได้ไง มึงคิดได้ไง ฝากแชร์ไปถึงไอ้ต้นด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะน้องๆเมียนมาถ้าฟังอยู่ไปบอกไอ้ต้นมันด้วยนะ มึงพลาดกูบอกให้มึงพลาด งานเนี้ย กูจะบอกมึงให้นะมึงไปขอเอกสารเข้ามาเนี่ย กูมีข้อมูลทั้งหมดอะ แบบสำรวจบุคคลที่มีสถานะไม่มีสถานะทางทะเบียนกูมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกูมีอยู่ในนี้หมดเนี่ย เอกสารก็มีหมดอะเลข13หลักรหัส G ของเด็กเนี่ยกูมีหมดอะทำไมกูถึงออกมาพูดวะเพราะกูมีข้อมูลข้อเท็จจริง เข้าใจไหม แต่มึงแม่งเล่นผิดไอ้สัตว์มึงแม่งเล่นกูมึงพลาดแล้วไอ้เหี้ย มึงพลาดละ มึงพลาดมาหันเลย แม่งเล่นกับใครไม่เล่นไอ้ชิบหาย เสียไม่เสียเวลาหรอกครับพี่เต้ไม่เสียเวลาหรอก เล่นกับมันอ่ะ ก็มันฟ้องพี่อ่ะพี่จะรอให้ตำรวจมาจับพี่ทำไมอ่ะ พี่ก็ไปหาตำรวจดิไปหาตำรวจเองเลย ก็ตำรวจไปแจ้งตำรวจเราใช่ปะ เราก็เล่นแม่งเลยเนี่ยแม่งได้ดีด้วยเราจะได้รู้ด้วยว่าข้าราชการเนี่ยแม่งคอร์รัปชันจริงไหม ข้าราชการเนี่ยแม่งคอร์รัปชันกันจริงไหม แล้วแม่งได้มาจากใคร อำเภอไหน เล่นแม่งหมดอ่ะเล่นยันนู่นอ่ะมหาดไทยอ่ะ กูเป็นเด็กขี้ฟ้องด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูดิ แล้วมึงจะทำคนอื่นซวยไอ้สัส แล้วเดี๋ยวกูจะ มึงแม่งให้การเท็จแน่นอนอ่ะที่มึงได้บัตรมามึงให้การเท็จแน่นอนอ่ะ และสิ่งที่มึงไปทำไว้มามึงไปจดรับรองบุตรมากี่คน มึงไปจดเป็นผัวผู้หญิงอ่ะกี่คนแล้ว ฮะ คิดว่าไม่รู้เหรอ ตอนแรกว่าจะปล่อยผ่านไม่ปล่อยแม่งแล้วไอ้สัตว์เสือกแจ้งความเรา กะเล่นแม่งล็อตอีกล็อตหนึ่งไงล็อตกาญจนบุรีไง เดี๋ยวเล่นแม่งเลย แต่ไม่เป็นไร เล่นกูมึงทำไปมึงออกมาไลฟ์ด้วยนะล่าสุดวันก่อนแม่งออกมาไลฟ์เมื่ออาทิตย์ออกมาไลฟ์ ว่าผมไปข่มขู่คุกคามไปทำส่งเสียงโวยวายโวกเวกอยู่หน้าบ้านมันเรียกชื่อมัน ก็ไม่เป็นไรมึงก็เล่นไปดิตามกฎหมาย ตำรวจจะปรับกูก็ปรับจะจับกูก็จับเดี๋ยวกูไปมอบเลยพรุ่งนี้กูไปมอบเลย สบาย สบาย ไม่มันไม่ได้ยากอะพี่มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ยากแล้วผมอยากให้มันรู้ด้วยแหละ ไอ้เหี้ยมึงอย่าล้อเล่นกับระบบไอ้สัตว์นี่คนไทยกูไทย 100% กูเนี่ยคนไทย 100% ไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นคนต่างด้าวไอ้เหี้ย มึงเป็นคนต่างด้าวที่มาเอาบัตรประชาชนคนไทยแบบผิดๆแล้วมึงจะมารังแกกูเหรอ กูกลัวกูต้องกลัวมึงเหรอไอ้ต้นไอ้สัตว์ นี่มึงเอาคลิปกูไปแล้วไปฟ้องกูด้วย นะ มึงไปนำสืบไม่ได้นะมึงต้นไหนอ่ะมึงนำสืบไม่ได้นะกูยังไม่พูดนามสกุลมึง ฟ้องให้มันเป็นคดีสัตว์ กูจะได้ฟ้องมึงมึงฟ้องเท็จไอ้สัตว์ มึงเก่งจริงๆด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไปหามึง แต่ถ้าหน้าไม่สั่นนะ แล้วมึงไปฟ้องผู้ใหญ่อ่ะ มึงคิดว่าผู้ใหญ่ของมึงแม่งใหญ่แล้วเหรอ ผู้ใหญ่ที่มึงไปฟ้องมึงว่ามันใหญ่พอ สำหรับมึงมันใหญ่เหรอ กูไม่รู้แต่สำหรับกูแม่งคนธรรมดาไอ้สัส สำหรับกูแม่งคนธรรมดาไอ้เหี้ยคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ พ่อหลวงกู รองลงมาก็คือประชาชน ไม่ใช่ข้าราชการคอร์รัปชัน เราเป็นลูกในเป็นพระสงฆ์นิกรในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว กูอยู่แต่ภายใต้ผืนแผ่นดินไทย กูไม่กลัวใครทั้งนั้นน่ะ บอกมึงไว้ให้ไอ้เหี้ย ข้าราชการอะไรเงี้ยไม่สนใจหรอก ครับครับผมจะพูดพอๆครับ ผมไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยยีหลายและข้าราชการต่างๆผมขอทิ้งท้ายนิดนึงได้ไหมพี่ๆทุกคน ผมขอทิ้งท้ายพี่ๆคนอีกนิดนึงได้ไหมไหนๆมันก็เลื้อรังกันมาแล้ว ขอทิ้งท้ายนิดนึงได้ไหม พี่ และตกลง4คนไทยเราเมื่อไหร่จะได้ออกว่าชาวประมง ตกลงเมื่อไหร่ชาวประมงเรา4คนไทยที่โดนจับไปจะได้ออกวะพี่ เมื่อไหร่ครับพี่ พี่คิดว่าแม่งมีศักยภาพมากพอว่าไอ้ภูมิต่ำอ่ะ ต้องรอให้เสร็จสิ้นตามกระบวนการกฎหมาย ของทางพม่าสรุปเราจะยอมรับแนวนั้นเป็นแนวเส้นแดนของพม่าแล้วใช่หรือไม่ คุณจับตาดูเรื่องนี้กันให้ดีนะผมเตือนไว้แล้วนะจับตาดูเรื่องนี้กันดีๆนะเรื่องเขตเส้นแดนนะ เขาฟ้องเราลุกล้ำน่านน้ำและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เขาฟ้องสองคดีนี้นะ ลุกล้ำน่านน้ำและเข้าแดนโดยผิดกฎหมายแต่ประเทศกูนี่กูพาคนของพวกมึงมาขึ้นแรงงานกันโอ้โหจ้าละวันเลยดูแลกันอย่างดีเลยสัตว์ ที่คนของกูนี่มึงโอ้โหลุกล้ำน่านน้ำเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายไอ้เหี้ยคดีมหันมากร้ายแรงมาก โถ่ ไอ้กล้วยเอ้ยกล้วยตากผักแห้ง ขนโคตรเกลียดเลยแม่งจริงๆ แม่งเป็นรัฐบาลที่แม่ง กล้วยมาก ศักดิ์ศรีไม่มีเขาไม่มีอำนาจต่อรองใดๆทั้งสิ้นกูว่ามึงปล่อยให้คนอื่นเขามาทำเถอะ มึงเปลี่ยนตัวทำเถอะเอาโดนเลยกู
กล้วย
จะบินนะครับเดี๋ยวผมจะบินแล้วครับ ผมมีข้อเตือนแล้วนะครับ มีข้อจำกัดนะครับเดี๋ยวผม เต้อาชีวะเดี๋ยวอาจจะต้องลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว รอช่องนี้นะครับติดปีกตอนนี้ติดปีกนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้คุยกันนะครับวันนี้ครับอย่าเพิ่งเดือดนะครับอย่าเพิ่งเดือดเดี๋ยว พอดีแบตจะหมดแล้วไม่ขึ้นใหม่แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่วันนี้นอนหลับฝันดีนะครับใครที่ได้หมวกไปอย่าลืมใส่หล่อๆสวยๆแล้วก็โพสแท็กมาด้วยนะใส่แล้วก็โพส น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ใส่แอดเต้อาชีวะมาด้วยนะผมจะได้รู้ว่าใครที่ได้ไปนะหน้าตาท่านดูดีกว่าผมเพียงใดนะครับ นี่นะครับเอาแบบนี้นะเอาแบบน่ารัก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 นะครับเรารัก TikTok นะส่งพรุ่งนี้ด้วยนะครับของส่งพรุ่งนี้เลยนะ เราของเราส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับ พรุ่งถ้าอยากได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นกิจกรรมใหม่เดี๋ยวจะแจกอีกนะครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวมาเล่นกิจกรรมใหม่เดี๋ยวมาแจกอีกนะครับเรายังมีกิจกรรมให้ท่านอีกนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมเต้อาชีวะนะครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ